คำว่าอะไรครับ
เซ็กครับ
SEX sex แปลว่า
ว่า
แปลว่าอะไร
ว่าอะไรวะ ไม่รู้ครับ
แปลว่า เพศ
ครูครับ เซ็กแปลว่าเพศใช่ไหมครับ
ครับ sex แปลว่าเพศ sex
โอ้โห ครูเซ็ก หนูก็เซ็กกันเหรอครับ
อ้าว ได้ SEX sex แปลว่า เพศ อ่ะ เดี๋ยวครูดูของครูว่าต่ออะไรได้บ้าง อ่ะ พอดีเลย เอาเลย NAIL nail เติม S nails nails แปลว่าอะไร ใครรู้บ้าง อ่ะ nails แปลว่า มันจะแปลว่าไอ้ มันจะโดนตอกบ่อยๆ คำเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันจะโดนตอกบ่อยๆ อะไรที่โดนตอกบ่อยๆ ครับ
ผู้หญิงครับ
ฮะ
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิง ไม่ใช่ nails แปลว่าตะปู ตะปูเติม S ก็คือตะปูหลายดอก มันชอบโดนตอกบ่อยๆ